ครับ สวัสดีครับ ก็มาติดตามข่าวสารของเรือใบสีฟ้ากันเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สโค ลูนี่เดือด ผีแดงพลาดปล่อยดอนนารุม่าให้เรือ เวลูนี่และพอลสโค สองตำนานของแมนยูนะครับ ออกมาตำหนิสโมสรเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขานะครับ ถึงการไม่คว้าตัวทางด้านจานลุจิ ดอนนารุม่ามาร่วมทีม ปล่อยให้หลุยร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้คว้าตัวไปหลังเกมล่าสุดนะครับแมนซิตี้เป็นฝ่ายเอาชนะแมนยูได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์นะครับ เวลูนี่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่านั่นเป็นเรื่องที่น่ากังวลจริงๆ คุณไม่รู้หรอกว่านี่เป็นการซื้อตัวด้วยความตื่นตระหนกหรือเปล่า หมายถึงซื้อตัวทางด้านเซเนอร์ลาเมนมาเฝ้าเสาเนี่ย ผมบอกตามตรงเลย ผมไม่ค่อยรู้จักผู้รักษาประตูคนใหม่เท่าไหร่ และเขายังไม่พร้อมลงเล่น นั่นเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน ชัดเจนที่ดอนนารุม่านั้นเข้ามาเก็บคลีนชีทได้ทันทีให้กับแมนซิตี้ นั่นคือความแตกต่างที่สำคัญ มันคือประเด็นของผม หลังเกมแรกของฤดูกาลที่ผมบอกว่ายูไนเต็ดต้องลุยและคว้าดอนนารุม่ามาให้ได้สิ เราไม่รู้หรอกในแง่ของการเงินแล้วพวกเขาสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ว่าเรานั้นเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูคนใหม่ที่มีศักยภาพ เราต้องการโปรเจกต์ใหม่ ซึ่งมันมีความเสี่ยงเสมอ นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของทางด้านเวลูนี่ที่ได้กล่าวถึงการคว้าตัวทางด้านผู้รักษาประตูนะครับ มาดูคนต่อมานะครับสโคก็กล่าวอย่างเดือดดาลนะครับ บอกว่าอดีตต้นสังกัดของเขาเนี่ยพลาดคว้าตัวทางด้านดอนนารุม่าเนี่ยถือว่าเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ ถ้าแมนยูเนี่ยไม่สนใจจะคว้าตัวดอนนารุม่าตอนนั้นเขาพร้อมจะย้ายทีม สำหรับผมแล้วมันคือความผิดพลาดอย่างมหันต์เลยทีเดียวที่ปล่อยให้ซิตี้ได้ตัวเขาไป นี่ครับก็เป็นคำกล่าวของทางด้านพอลสโคนะครับ คือสองตำนานของแมนยูไม่ว่าจะเป็นเวลูนี่หรือว่าพอลสโคนะครับ ก็รู้สึกไม่โอเคกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดเก่าครับ ว่าเออทำไมไปคว้าตัวใครมาก็ไม่รู้ ทำไมไม่คว้าตัวทางด้านดอนนารุม่ามา เพราะว่าดอนนารุม่านะครับทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีทั้งประสบการณ์ความเก๋านะครับ และพาเรือใบสีฟ้าคว้าสามแต้มได้ในเกมที่เอาชนะยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์เนี่ยแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเขาแล้ว มาดูข่าวต่อมา ฮาแลนด์ไรเดอร์ ปลื้มจีโจ้ยกโกรยักษ์พาเรือใบแกร่ง เออร์ลิงฮาแลนด์ออกโรงยกย่องทางด้านจานลุจิ ดอนนารุม่ามือกาวทีมชาติอิตาลีว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์และคุณภาพสูงสุดของทีมตอนนี้ที่สามารถเข้ามาช่วยทีมได้ดี ดอนนารุม่าเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ผ่านเกมระดับสูงมามากมายทั้งที่อายุยังไม่เยอะเขาเริ่มเล่นชุดใหญ่มาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี นั่นจึงบ่งบอกทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับพรสวรรค์และความนิ่งของเขา ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลก และตอนนี้พวกเราได้เห็นกับตา เขาจะเป็นคนสำคัญอย่างมากกับเราในเส้นทางในการคว้าความสำเร็จ ในขณะที่ทิจานี่ไรเดอร์นะครับออกมากล่าวถึงดอนนารุม่าด้วยความชื่นชมเป็นพิเศษหลังได้ร่วมงานกันนะครับ เขาได้กล่าวถึงดอนนารุม่าว่าเวลาที่เห็นเขาเดินผ่านมาคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ในสนาม เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม ผมดีใจมากที่เขาย้ายมาอยู่กับเรา เพราะเขาเพิ่งคว้าแชมเปี้ยนลีกมาเมื่อปีที่แล้ว เพราะนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเขาคือสุดยอดผู้รักษาประตูตัวจริง นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของทิจานี่ไรเดอร์นะครับที่ได้กล่าวเสริมทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับว่าเออเนี่ยดอนนารุม่าเนี่ยเป็น เหมือนคนที่จะมาพาแมนซิตี้คว้าความสำเร็จในซีซั่นนี้นะครับ ก็นี่แหละครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจในการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็จีโจ้นะครับ หรือว่าจันลุยจิดอนนารุมานั้นก็มีส่วนสำคัญที่พาแมนซิตี้เก็บคลีนชีตนัดนี้ได้ หลายๆลูกนะครับ ที่ดอนนารุมานั้นสามารถออกมาปัดป้องนะครับ ออกมาเซฟ หรือว่าจังหวะลูกยากๆเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ นี่ก็ไม่แปลกนะครับที่เพื่อนร่วมทีมจะรู้สึกว่าเออนายเข้ามาเนี่ยนายสุดยอด มาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้เอเย่นเผยเป๊ปปลื้มจีโจ้ช่วยปลุกเร้าบรรยากาศทีมเอนโซไลโอลาเอเย่นของดอนนารุมาออกมาเปิดใจถึงบทบาทสำคัญของมือกาวทีมชาติอิตาลีหลังได้ลงเฝ้าเสาเกมแรกกับแมนซิตี้โดยยืนยันว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้เขามาอยู่ในทีมเพราะไม่เพียงช่วยเซฟให้ทีมชนะแต่ยังมีความเป็นผู้นำช่วยยกระดับและกระตุ้นบรรยากาศภายในทีมได้ดีอีกด้วยเขาได้กล่าวถึงเป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเป๊ปเนี่ยดีใจมากที่มีดอนนารุมามาอยู่ในทีมด้วยสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่เรื่องสไตล์การเล่นแต่คือการปลุกพลังและปลุกบรรยากาศในห้องแต่งตัวแมนซิตี้นั้นต้องการคนแบบนี้คนที่สามารถทำให้ทุกคนตื่นตัวอยู่เสมอจีโจ้เนี่ยมีความเป็นผู้นำสูงนะแม้บางครั้งอาจจะดูเงียบๆแต่ในช่วงเวลาสำคัญเขารู้วิธีเปล่งเสียงตะโกนออกมายกตัวอย่างเช่นก่อนนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกระหว่างปารีสกับอินเตอร์นั้นเขาเขียนจดหมายถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนและให้แปลเป็นภาษาของแต่ละคนเพื่อให้ข้อความนั้นเข้าถึงอย่างใจจริงอุสมานเดเมเล่ยังเคยเล่าว่าประทับใจในตัวจีโจ้อย่างมากด้วยนี่นะครับก็เป็นบทบาทของดอนนารุม่านะครับเอเย่นของดอนนารุม่านะครับบอกว่าเป๊ปเนี่ยปลื้มมากนะครับเขายังมีความเป็นผู้นำแล้วก็ยังช่วยกระตุ้นบรรยากาศภายในทีมได้ดีนี่ก็คืออีกหนึ่งบทบาทของจารุจิดอนนารุม่านะครับที่นอกจากจะเฝ้าเสานะครับก็ยังมีความเป็นผู้นำสูงนี่นะครับก็เป็นข่าวทั้งหมดใน อี พี นี้ที่ได้นำมาอัปเดตมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะครับ